คือผักหวานป่าที่เราปลูกไว้ครับ นี่ก็จะครบปีแล้วครับ อีกประมาณ2 เดือนครบปีแล้ว มีทั้งที่โตก็ไม่โตก็มี แค่นี้2 ปี คือไม่ได้ให้น้ำไม่ได้ให้อะไรเลยนะ ปลูกแบบธรรมชาติต้นเล็กๆ มีทั้งต้นเล็กต้นโตครับบางต้นก็ตายก็มี ว่าปีนี้มันแรงครับแรงมาก เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอามาปลูกใหม่ปลูกเพิ่มอีก โอเคครับ สวัสดีครับ